สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ก็ขอมาพบกันในเรื่องของพระเจ้าเนมิราชบรมกษัตริย์ตามเดิม วันที่แล้วมาจบลงว่าบรรดาเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ต่างประชุมกัน สรรเสริญความดีของพระเจ้าเนมิราชบรมกษัตริย์ และก็เรียก พระเจ้าเนมิราชว่าพระอาจารย์ เพราะว่าบรรดาเทวดาทั้งหมดลูกหลานที่รัก คนที่จะเป็นเทวดาได้นะเขาต้องส่งความดี เขาไม่ที่ไปนั่งอิจฉาริษยาชาวบ้าน ไม่ได้ไปนินทาชาวบ้านไม่รุกรานชาวบ้านไม่ทำชาวบ้านให้เดือดร้อน เพราะอะไรเพราะว่าเทวดาทุกคน คนทุกคนก่อนที่จะไปเป็นเทวดา ก็ต้องทำใจของตนให้เป็นเทวดาเสียก่อน เมื่อก่อนว่าการตายที่จะเป็นเทวดานั้นไม่ได้เอาร่างกายไป คนที่จะเป็นเทวดาได้หนึ่งต้องมีจิตดี คือเรียกว่าหิริและโอตตัปปะ อายต่อความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วว่าจะทำตัวให้เดือดร้อน เช่นการข่มเหงชาวบ้านทำร้ายร่างกายเขาด้วยใจร้ายก็ดี การลักการขโมยการคดการโกงทำบ้านเมืองให้ชิบหายวายป่วงก็ดี สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลทั้งหลาย โดยการที่ตนเองมีตัวจิตทุจริตทะเยอทะยานก็ดี ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นก็ดีปากเสียคือพูดเท็จ พูดคำหยาบ ยุยงแต่แข่งแสะ ให้ชาวบ้านเขาแตกร้าวกัน ยุทางโน้นให้แตกกับทางนี้ยุทางนี้ให้แตกกับคนโน้นอย่างนี้ก็ดี ไม่ใช้วาจาที่ไร้ประโยชน์การดื่มสุราเมรัยมีจิตใจโหดร้าย อย่างนี้ไปเป็นเทวดาไม่ได้ คนที่จะเป็นเทวดาได้ต้องเป็นคนมีใจดีมีอารมณ์ดีมีจิตชอบสงเคราะห์ ที่มีความรักคนและสัตว์เหมือนกับรักตัวของเราเอง มีการสงสารเกื้อกูลให้เขามีความสุข ใช้วาจาอ่อนหวานชื่นบานใช้วาจาที่เป็นประโยชน์ การกระทำทุกอย่างก็หวังประโยชน์ในส่วนรวมไม่ได้เห็นแก่ตัวไม่คดไม่โกงใครไม่มัวเมาในชีวิตของตน ไม่ถือว่าตนเป็นคนฉลาดกว่าคนอื่น และก็ไม่ดื่มสุราเมรัย อย่างนี้เป็นต้น รวมความว่าคนที่จะไปเป็นเทวดาได้ก็หนึ่งทานการให้มีการให้ทาน มีการรักษาศีล มีอารมณ์ใจดีไม่คิดประทุษร้าย ไม่ทำลายประโยชน์ของบุคคลอื่นทั้งกายวาจาและไม่คิดด้วยใจ อย่างนี้คนทุกคนตายแล้วเป็นเทวดาได้ที่มีคนเขานินทาหรือว่าหลวงปู่ ว่าเป็นลัทธิวิมานนั่นแหละความจริง หลวงปู่มีลัทธิอย่างนี้จริงๆเขาไม่ได้นินทา เพราะว่าหลวงปู่อยากจะให้ลูกหลานทั้งหมดเป็นเทวดาตั้งแต่ยังไม่ตาย แล้วก็มีวิมานตั้งแต่ยังไม่ตาย เทวดานี้ก็แปลว่าผู้ประเสริฐคือไม่คิดประทุษร้ายใครมีแต่การเกื้อกูลมีความรักซึ่งกันและกัน มีความกตัญญูรู้คุณของบิดามารดามีความกตัญญูรู้คุณของครูบาอาจารย์ มีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้อุปการะคุณกับเรา และเราก็ตอบสนองท่านด้วยความดีคือว่าท่านแนะนำอย่างไหนทำอย่างนั้น แต่ต้องระวังครูเลวๆก็มีคำว่าครูนี้ต้องหมายความมีความประพฤติดี หนึ่งไม่สูบบุหรี่สองไม่ดื่มยาเสพติดเช่นสุรายาเมาเฮโรอีน สามไม่มีใจร้ายมีแต่ความเมตตาปราณี สี่ไม่คดไม่โกงไม่หลอกลวงใคร ห้าไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่น หกพูดแต่ความจริงมี วาจาอ่อนหวานส่งเสริมความสามัคคีไม่ทำลายประโยชน์ และก็ไม่ดื่มสุราเมรัยเป็นต้น คนประเภทนี้เป็นครูจึงควรเคารพ ถ้าครูที่มีความประพฤติเลวทรามกว่านี้นั่นถือว่าคนที่เป็นครูเลว จงถือเอาแต่วิชาความรู้ประพฤติจงอย่าประพฤติตามบุคคลผู้เป็นครูในด้านของความเลว นี่หลวงปู่พูดตรงไปตรงมานะฉะนั้นท่านเนมิราชท่านเป็นครูชั้นดี คนที่ปฏิบัติตามท่านจึงมีใจเป็นเทวดาตั้งแต่ยังไม่ตาย แล้วท่านก็มีวิมานเป็นที่อยู่คือบ้านของท่านมีความสุขคำว่าวิมานนี่หมายความว่าบ้านนั้นมีความสุข มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งกันและกันหาการขัดเคืองซึ่งกันและกันไม่ได้ บ้านนั้นบ้านนั้นก็เป็นบ้านวิมาน คนนั้นก็เป็นเทวดาคำว่าเทวดาแปลว่าผู้ประเสริฐคือประพฤติดีประพฤติชอบ หลวงปู่อยากให้ลูกหลานทุกคนเป็นเทวดาตั้งแต่ยังไม่ตาย และก็มีวิมานตั้งแต่ยังมีชีวิต โดยที่จิตของเราคิดแต่ในด้านของความดี วาจาก็พูดดี การกระทำก็ทำดีอย่างนี้เรียกว่าเทวดาคน เขาเรียกว่ามนุษย์เทโวร่างกายเป็นมนุษย์แต่ถ้าว่าใจเป็นเทวดา เป็นอันว่าท่านที่บอกว่าอาจารย์หลวงปู่เป็นคนเป็นนักลัทธิวิมาน แต่ท่านก็บอกว่าเห็นเขาบอกว่าเป็นลิงหรือว่าเป็นหมีก็ไม่ทราบ ดีนะเขาเขียนว่าเป็นหมีนะ เขาไม่เขียนว่าเป็นหมานะบุญโตซะแล้ว เรื่องนี้อย่าไปตำหนิติเตียนเขาและลูกหลานที่รักเป็นธรรมดาของชาวโลก ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก ถ้าเขานินทาว่าร้ายเราแต่ถ้าเราไปโกรธเขา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงกล่าวว่าเราเลวกว่าคนผู้นั้น ฉะนั้นเมื่อเขาว่าอะไรกับเราก็ตามถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริงจงอย่าโกรธเขา ถ้าเราโกรธเขาเราจะเลวกว่าเขา แต่สำหรับเขาจะเลวหรือไม่เลวเป็นเรื่องของเขาแต่เราอย่าเลวเกินกว่าเขาก็แล้วกัน วันนี้ก็มาคุยกันต่อ ถึงเรื่องของพระเจ้าเนมิราชต่อไป ว่าเมื่อพระเจ้าเนมิราชบำเพ็ญทานอยู่อย่างนั้น มาวันหนึ่งพระองค์ทรงดำริว่า ทานกับพรหมจรรย์ คำว่าพรหมจรรย์นี่แปลว่ามีความประพฤติอย่างพรหม คือไม่เกี่ยวข้องกับกามคุณ ไม่ร่วมรักกันในสาธารณะสามีภรรยา ท่านสงสัยว่าการสองอย่างนี้อย่างไหนจะดีกว่ากัน เมื่อทรงดำริแล้ว พระองค์ก็ทรงเกิดความสงสัย เมื่อการให้ทานกับทรงพรหมจรรย์คือรักษาอุโบสถนี่อะไรมันดีกว่ากันแน่ แต่พระองค์ก็ไม่สามารถจะตัดสินใจได้เพราะว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าไม่มี เป็นสมัยที่ว่างจากพระพุทธเจ้า ก็จึงได้หนักใจอยู่ตลอดเวลานั่งคิดตึกตรองไม่ตกลง ในขณะเดียวกันนั่นเองท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์ เทวดานี่เขารู้ใจคนนะลูกหลานที่รัก เพียงแต่เราคิดเขาก็รู้แล้วว่าเราคิดดีหรือคิดชั่ว ถ้าเราไปทำดีทำชั่วที่ไหนเทวดาก็รู้ เพราะว่ามีสภาพเป็นทิพย์นี่เทวดาอย่างแท้นะ ถ้าเทวดาอย่างพวกเราหมายความมีจิตดีคิดดีทำดีเนี่ยพูดดี คนอื่นเขาคิดเรายังไม่รู้เรารู้แต่เรื่องของเรา เป็นอันว่าท้าวสักกะเทวราชมาทรงทราบถึงข้อวิตก ของพระเจ้าเนมิราชบรมกษัตริย์เช่นนั้น ยังได้ทรงดำริ ที่จะมาแก้ข้อข้องใจของพระเจ้าเนมิราชให้หายวิตก พระองค์จึงได้เสด็จจากดาวดึงส์มาประทับอยู่บนอากาศ เปล่งรัศมีสว่างไสวพวยพุ่งเข้าไปสู่พระ ที่บรรทมของพระเจ้าเนมิราชคำว่าบรรทมหมายถึงนอน เวลานั้นพระเจ้าเนมิราชท่านนอนอยู่ท่านก็นึก นึกแล้วพระอินทร์ท่านก็ มาลอยในอากาศถ้าเปล่งแสงให้เราไปกระทบตาแสงสว่าง คลุมปราสาทของพระเจ้าเนมิราชและเข้าไปในห้องนอนด้วย พระเจ้าเนมิราชทรงทอดพระเนตรคำว่าทอดพระเนตรหมายมองดูและเห็น รัศมีมองดูเห็นรัศมีพวยพุ่งเข้ามาอย่างนั้น ก็ทรงทราบว่านี่จะต้องเป็นรัศมีของพระท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์แน่ จึงมีพระดำรัสว่าข้าแต่ท้าวสักกะ เทวราช พระองค์ทรงแสดงรัศมีให้ช่วงโชติมาก มาณที่นี้เพื่อประสงค์อันใดพระเจ้าค่ะ ท้าวสักกะคือพระอินทร์จึงได้กล่าวว่าหม่อมฉันมาที่นี่ ก็เพื่อจะแก้ความข้อข้องสงสัยในปัญหาต่างๆซึ่งพระองค์ยังสงสัยอยู่ แต่หากว่าพระองค์มีพระราชประสงค์จะถามอะไรกับหม่อมฉันก็ขอให้ถามมันได้หม่อมฉันพร้อมจะตอบ ลูกหลานฟังให้ดีนะจ๊ะ เวลานี้พระเจ้าเนมิราชกำลังจะถาม พระเจ้าเนมิราชทรงพอพระทัย ที่จะมีผู้แก้ข้อสงสัย ในเรื่องที่กำลังดำริอยู่ ยังได้ทรงตรัสถามว่าข้าแต่ท้าวสักกเทวราช ข้าพระบาทมีความสงสัยว่าระหว่างทานกับพรหมจรรย์นี้ อย่างไหนจะมีอานิสงส์มากกว่ากันพระเจ้าค่ะ ลูกหลานอย่าลืมนะคำว่าการประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติอย่างพรหมพรหมนี้ท่านอยู่องค์เดียวถ้าไม่มีภรรยา และคำว่าพรหมก็หมายความไม่มีเพศไม่มีผู้หญิงผู้ชาย อย่างที่พระบวชก็เรียกว่าพรหมจรรย์ก็เพราะว่าอยู่คนเดียวแต่พระนี่ไม่แน่นักหรอก บางทีกายของท่านเป็นพรหมจรรย์แต่ใจไม่ใช่พรหมจรรย์ก็มี เห็นผู้หญิงสาวๆมายักคิ้วหลิ่วตาอย่างนี้ไม่ใช่พรหมจรรย์ มีความโลภในลาภสักการะอย่างนี้ไม่ใช่พรหมจรรย์ มีความทะเยอทะยานอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์อย่างนี้ไม่ใช่พรหมจรรย์ หมายความเป็นพรหมจรรย์แต่ตัวแต่ใจไม่ใช่พรหมจรรย์ พรหมจรรย์นี่เขามีอุเบกขาเฉยๆพอใจแต่สร้างความดี พอใจในการสงเคราะห์ไม่มัวเมาได้ลาภยศสรรเสริญสุข นี่พระมีพระที่บวชนี่มีภาพคือมีกายเป็นพรหมจรรย์แต่ใจไม่แน่นักบางท่านก็เป็นพรหมจรรย์จริงๆบางท่านก็เป็นพรหมจรรย์ปลอมๆ มาคุยกันต่อไปท้าวสักกะเทวราชจึงตรัสว่าข้าแต่สมมติเทพ คำว่าสมมติเทพก็หมายความว่าพระเจ้าเนมิราชถึงแม้ว่าจะเป็นคน แต่น้ำใจของท่านเป็นเทวดา จึงเรียกว่าสมมติเทพคือเป็นเทวดาโดยสมมติตามที่หลวงปู่กล่าวมาแล้วลูกหลานจงรับทราบไว้นะ ท่านกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นสมมติเทพ บุคคลที่เกิดมาในตระกูลของกษัตริย์ ก็เพราะว่าประพฤติพรหมจรรย์อย่างต่ำบุคคลได้เกิดเป็นเทพเจ้าคือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหม ก็ประพฤติพรหมจรรย์อย่างกลาง บุคคลที่ถึงความบริสุทธิ์ ก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์อย่างสูงสุด คำว่าพรหมจรรย์อย่างต่ำก็หมายความว่ามีการรักษาอุโบสถศีลวันพระหนึ่งบ้างวันพระละครั้งบ้าง บางทีก็วันพระละ3 วันบางทีก็วัน ช่วงหนึ่ง7 วันคือก่อนวันพระ3 วัน หลังวันพระอีก3 วันแล้วก็วันพระอีก1 วันรวมเป็น7 วัน อย่างนี้เขาเรียกว่ารักษาพรหมจรรย์อย่างต่ำ สำหรับพรหมจรรย์อย่างกลางก็หมายถึงว่าทำฌานสมาบัติให้เกิดขึ้น อย่างนี้เรียกว่าพรหมจรรย์อย่างกลางเรื่องฌานสมาบัติลูกหลานจะเพิ่งรับฟังเลยนะ เพราะว่ามันเรื่องมันยาวเอาแค่อย่างที่เราทำจิตให้เป็นสมาธิที่เขาเรียกกันว่าเจริญสมถะวิปัสสนา ระงับความชั่วของจิตให้จิตตั้งอยู่ในความดีแต่จิตยังไม่ปรารภพระนิพพาน ท่านกล่าวต่อไปว่าสำหรับท่านที่บทถึงความบริสุทธิ์ก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์อย่างสูงสุด คำว่าพรหมจรรย์อย่างสูงสุดก็หมายความจิตตัดกิเลสเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เรียกว่าพรหมจรรย์อย่างสูงสุด พระอินทร์ท่านกล่าวต่อไปว่าการเป็นพรหมไม่ใช่เป็นของง่ายๆเพียงแต่จะนึกวิงวอนอ้อนวอนขอให้เป็นผู้ที่จะได้เป็นพรหม ทำเพียงเท่านั้น ไม่มีความหมาย การที่จะเป็นพรหมนั้นต้องเป็นคนไม่มีเหย้าเรือนหมายความไม่มีผัวไม่มีเมีย ถ้ามีผัวมีเมียก็เลิกเป็นผัวเป็นเมียกันสักชั่วคราวอยู่ด้วยกันได้ไม่ต้องจากกันแต่ว่าไม่ร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยา ไม่ประคับประคองไม่แตะต้องกายซึ่งกันและกัน อย่างนี้ถือว่าอยู่อย่างพรหมถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันก็ไม่ยุ่งกันในฐานะสามีภรรยา เรียกว่าเป็นคนไม่มีเหย้าเรือน ต้องบำเพ็ญตบะสม่ำเสมอคือทรงฌานเป็นปกติ อย่างนี้จึงจะเป็นพรหมได้ แล้วก็เวลาจะตายก็ต้องเข้าฌานตาย องค์อมรินทร์เทวราชได้พรรณนาต่อไปว่าการที่จะประพฤติพรหมจรรย์ เป็นของมีคุณมาก คือว่ามีคุณมากมายกว่าการบริจาคทาน ท่านเปรียบเทียบให้ฟัง ว่าการประพฤติพรหมจรรย์นั้น มีประโยชน์และมีคุณมากกว่าการบริจาคทานมาก ซึ่งจะเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยคือคุณค่าสูงกว่ากันมาก กษัตริย์ทั้งหลายที่แล้วแล้วมาได้บริจาคทานเป็นการใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถจะล่วงพ้น จากการท่องเที่ยวอยู่ในกามกิเลสได้เลย หมายความว่าการให้ทานของกษัตริย์ให้ทานมาก แต่เพียงแค่ทานอย่างเดียวตายจากความเป็นคน ก็ไปเกิดเป็นเทวดาในกามาวจรสวรรค์มีนางฟ้ามากมายเรียกว่าอยู่ในกามกิเลส ก็ยังยุ่งอยู่ในกิเลส ท่านกล่าวต่อไปว่าบุคคลไม่มีเพื่อน อยู่คนเดียวหมดสนุก หมดความรื่นรม ถ้ามีเพื่อนก็มีความสนุกมีความรื่นรม แต่ก็ไม่ได้ปีติอันเกิดจากวิเวกบุคคลเช่นนั้น ถึงจะมีโภคทรัพย์มหาศาลเสมอด้วยองค์อมรินทร์ หมายความว่าจะมีสมบัติมากเสมือนเหมือนกับพระอินทร์ก็ชื่อว่าเป็นคนเข็ญใจ เพราะได้รับความสุขด้วยอาศัยคนอื่น ที่หมายความว่าคนที่ยังยุ่งอยู่ในกามกิเลสยังมีผัวมีเมียกันอยู่ จะมีความสุขได้เพราะอาศัยผัวหรือเพราะอาศัยเมีย นี่ท่านบอกว่าเมื่อคนจน ยังต้องอาศัยคนอื่นมีความสุข ท่านกล่าวต่อไปว่า ท้าวสักกะได้อ้างถึงบรรดาดาบสหลายท่านที่ประพฤติพรหมจรรย์ชั้นสูง แล้วก็ล่วงพ้นจากกามกิเลสเมื่อเกิดในพรหมโลก ได้รับความสงบอันเป็นสุขจริงๆและพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องที่ปรากฏแก่พระองค์เองมาให้ทราบ คำว่าปรากฏแก่พระองค์เองมานี่หมายความเป็นเรื่องของพระองค์เอง ท่านเล่าให้ฟังจะจบแล้วไม่จบก็ไม่ทราบนะ เรื่องมีว่าครั้งก่อน ยังมีแม่น้ำชื่อว่าสีทา อยู่ในระหว่างภูเขาทองสองลูก เป็นแม่น้ำลึกและใส อะไรอะไรก็ตกลงไปไม่ลอย ให้ใสมากไม่มีอะไรจะลอยได้มันใสจัดเป็นน้ำละเอียด เมื่อตกลงไปแล้วจะจมทันที แม้แต่แววหางนกยูงที่เป็นของเบาที่สุด ก็ยังจม ภูเขาทองสองลูกนั้นมีสีเหลืองเหมือนกับไฟไหม้อ้อย สว่างไสวอยู่ตลอดเวลา บนพื้นฝั่งแม่น้ำมีต้น กฤษณาส่งกลิ่นหอมอบอวล มีทั้งกฤษณาชาติที่เป็นดอกและเป็นผล นักพรตจำนวนหมื่นอาศัยอยู่ณที่นั้น แล้วก็ได้สำเร็จอภิญญาสมาบัติ ท่านเหล่านั้น ไม่ติดในรถ มีความสุขอยู่กับฌานสมาบัติ ฟังเรื่องท่านต่อไปหลวงปู่ไม่ขัดคอแล้วตอนนี้ มีนักพรตรูปหนึ่งเหาะมายังเมืองพาราณสี ออกเที่ยวบิณฑบาตไปถึงประตูบ้านปุโรหิต ปุโรหิตมีความเลื่อมใสในความสงบและความเรียบร้อยของท่าน นิมนต์ท่านเข้าไปในบ้านแล้วก็จัดอาหารถวาย ปุโรหิตถามว่าพระคุณเจ้าอยู่ที่ไหน นักพรตท่านนั้นตอบว่าอาตมาอยู่บนฝั่งแม่น้ำสีทา ระหว่างภูเขาทองในป่าหิมพานต์โน้น คำว่าภูเขาทองนี่เป็นภูเขาทองคำจริงๆนะ ไม่ใช่ภูเขาทองอย่างวัดสะเกต ท่านปุโรหิตจึงถามว่าพระคุณเจ้าอยู่รูปเดียวหรือ ท่านนักพรตท่านนั้นก็ตอบว่าอาตมาอยู่ด้วยกันมีจำนวนหมื่น และท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ได้สำเร็จอภิญญาสมาบัติทั้งนั้น คำว่าอภิญญานี้ลูกหลานที่รักก็มีฤทธิ์แสดงฤทธิ์ได้เหาะเหินเดินอากาศได้มีหูทิพย์มีตาทิพย์ ระลึกชาติได้อย่างนี้เป็นต้น สำหรับปุโรหิตได้ฟังก็รู้สึกเลื่อมใสในคุณสมบัติของนักพรตเหล่านั้น คิดอยากจะเป็นนักพรตบ้างจึงถามว่าพระคุณเจ้า จะพาข้าพเจ้าในที่นั้นแล้วบวชให้ได้หรือไม่ ท่านนักพรตจึงได้ตอบว่าท่านราชบุรุษ อาตมานี่ไม่สามารถจะบวชให้ท่านได้ ท่านปุโรหิตจึงถามว่าถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าจะทูลลาพระมหากษัตริย์ในวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้จะนิมนต์พระคุณเจ้ามาที่นี่ จะสำเร็จไหม เมื่อท่านนักพรตได้รับคำ ได้ฟังคำนั้นแล้ว เป็นนั้นว่าท่านนักพรตก็ได้รับคำหมายความว่าถ้าหากว่าลาจากราชการก็บวชให้ได้ ถ้าไม่ลาจากราชการนี่บวชไม่ได้ ท่านปุโรหิตจึงได้เข้าไปเฝ้าพระราชาในเช้าวันนั้นแล้วก็กราบทูลว่าขอเดชะ พระบารมีปกเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบถวายบังคมลาออกจากราชการเพื่อบวชพระเจ้าค่ะ พระราชาจึงตรัสถามว่าท่านอาจารย์ ทำไมท่านอาจารย์จะบวชเสียล่ะ ท่านปุโรหิตจึงกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าเห็นโทษในกามคุณ เห็นอานิสงส์ในการบวชพระเจ้าข้าจึงอยากจะบวช พระราชาจึงได้สดตรัสทรงตรัสว่าดีแล้วท่านอาจารย์ ถ้าท่านอาจารย์เห็นอย่างนั้นก็ลาออกได้ สำหรับครอบครัวไม่เป็นไรฉันจะรับภาระทุกอย่าง เพื่อเกื้อกูลให้มีความสุขขอท่านอาจารย์ยังบวชเถิด แต่ว่าเมื่อบวชแล้วเราก็มาโปรดฉันบ้างนะ อย่าหนีกันไปเลย ท่านปุโรหิตก็ดีใจที่ได้รับพระบรมราชานุญาตให้บวช จึงได้ถวายบังคมลากลับบ้านเรียกบุตรภรรยามาพร้อมหน้ากันแล้ว จึงได้สั่งสอนให้ประพฤติในความดีความชอบ เมื่อแนะนำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มอบสมบัติทั้งหมด ให้เตรียมบริขารเพื่อบรรพชาไว้คอยท่านักพรต สำหรับท่านนักพรตเมื่อได้ไปสู่บ้านของปุโรหิต ท่านปุโรหิตก็จัดอาหารถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้เรียนให้ทราบว่าบัดนี้ ได้รับพระบรมราชานุญาตให้บวชได้แล้วขอรับ ขอข้าผมควรจะปฏิบัติประการใดจึงจะเป็นนักพรตได้ ทั้งนักพรตจึงได้บอกว่ามาเถิด ไปกับอาตมา แล้วนักพรตก็พาท่านปุโรหิตไปสำนักของท่าน จัดการบวชให้ เมื่อปุโรหิตบวชแล้วไม่นานก็ได้สำเร็จฌานอภิญญาสมาบัติ นักพรต ปุโรหิตหมายความท่านปุโรหิตที่บวชนั้นเมื่อได้ฌานสมาบัติแล้วได้ปัญญาแล้วก็นึกถึงวันที่ตนเข้าไปกราบทูลลาพระราชาเพื่อจะบวช พระราชาทรงอนุญาตมีพระดำรัสว่าเมื่อบวชแล้วให้ไปเฝ้าพระองค์บ้างคือไปโปรดบ้าง นักพรตปุโรหิตองค์นั้นจึงตกลงที่จะไปเฝ้าพระราชา จึงได้เข้าเวลานักพรตอื่นๆแล้วก็เหาะไปเมืองพาราณสี ออกเที่ยวปฏิบัติจนถึงประตูพระราชวัง และลูกหลานที่รัก วันนี้ไปกันแค่ถึงประตูก็แล้วกันอย่าเพิ่งเข้าเพราะมันหมดเวลา วันหน้ารับฟังกันใหม่ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกหลานที่รักและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี